สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนมาชมช่วงบรรยากาศแบ็กไฟด์เดย์ช่วงของลดราคากันนะคะและช่วงนี้ใกล้ก็ใกล้ๆคริสต์มาสแล้วมาชมบรรยากาศไปด้วยกันค่ะ Slow up. No, I don't take shit, I got no love For the fake if you wanna play tough attracts 终于。 สัมมาตอนกลางวันนะคะสวยงาม 歌担当。So, um,